มาเก็บงานช่วงหัวไหล่นะคะ เป็นจีบโค้งๆเนาะ ถ้าที่สำคัญว่าอย่าพยายามไปทับจีบนะคะ ให้ได้ร่อน ให้ได้โค้งที่สุด จะบ่ทับเตาลงเนาะ รีดให้จีบแบบบ่ทับกันนะคะ ตรงช่วงหัวไหล่นะ ก็ค่อยเอาเตา เอาเท่าที่จะทำได้ละค่ะ ถ้าไปรีดทับกันก็จะบ่สวยนะคะ ให้จีบโค้งๆ เสื้อตัวนี้ก็แต่งจีบสองข้าง รีดสองข้าง ช่วงหัวไหล่ อันรีดเสื้อตัวหนึ่งก็บ่ได้ง่ายเด้อเนาะ เพื่อสิกุมเอา ลูกค้าว่ารีดง่ายๆ ง่ายอยู่ค่ะ มาเบิ่งเด้อคลิปนี้นะ ค่อยๆเอาหัวเตาไล่เข้าไปนะคะ เพราะว่าสิบ่ยกเตาทับกัน กุมคือกัน ทางร้านก็ดี <laughs> อันขนาดผู้ชำนาญเด้นี่ ถ้าบ่ชำนาญน่ะ จักสิท่าใด เพราะฉะนั้นก็ต้องหัดนะคะ ให้มีประสบการณ์ คือเรื่องพวกนี้เนาะ ต้องผ่านงานเยอะๆ บางทีก็บ่ มันสอนกันบ่ได้นะคะ อยู่ที่ว่าลงมือทำ หัดทำ แล้วก็ต้องกล้าแน่ ใจเย็นแน่นิดนึง เอาสอดไม้เข้าไปเก็บแขน ทางร้านจะรีดช้านะคะ สิบ่ค่อยไวปานใด ค่อยๆเก็บงานไป แล้วบะ ทีนี้ก็จะแขวนแต่งนะคะ แต่งเข้าชุดกันเบิ่งดู แต่งว่าทรวดทรงสิไปทางใด ตรงใดยังยับอยู่เนาะ แต่งจกในเข้าไป ให้ผ้าร่อนเรียบเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเก็บงานได้ละเอียดเนาะ ผ้าจะเรียบขึ้น จากที่อาจจะยับๆหน่อยๆอยู่ เนื้อบ่เด้งบ่หยัง มันจะมาสวยช่วงนี้แหละค่ะเนี่ย ผ้าจะงาม เนื้อจะเรียบ ค่อยๆเอาแนวอันทับเข้าไปข้างในเนาะ ไล่ๆเก็บงานไป ทำให้ผ้าเนียบขึ้นอีกนะคะ ร่องรอยยับเนี่ยแทบจะบ่มีเลย ผ้าเงาผ้าเลื่อมขึ้นหลายเนาะ จากที่แบบมาแบบ สีอาจจะเรียบๆมานะคะ ตามเนื้อผ้า แต่พอมาลงน้ำยาแล้วผ้าจะเงาขึ้นอีกเท่านึงนะคะ จะมีความสว่างความแวววาวขึ้น เพื่อนๆสนใจน้ำยาก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านให้แนะนำให้ละเอียดละเอียด ด้านหน้าเอาละบะ เสื้อตัวนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ย ตัวผ้าถุงนี่จะเป็นดิ้นเนาะอาจจะมีรอยแบบ ถ่ายรูปออกมาอาจจะบ่สวยปานใดเพราะว่าเป็นดิ้น แต่ว่ามันจะเรียบนะคะ มีความเรียบ